สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวัน สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่เก้าดาบนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องเครียดๆมีเรื่องให้ต้องกังวลนะคะ บางคนนอนฝันร้ายนอนผวานอนหลับหลับตื่นตื่นนอนดึกนอนดื่นนะคะ ดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคที่มีเข้ามาอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ Judgment นะคะ Judgment ใบไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นไพ่คำพิพากษานะคะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีหลุดพ้นรอดพ้นทำผิดทำไม่ดีต้องรับผลกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ และไพ่ Judgment ทุกๆอย่างเกิดขึ้นจากพฤติกรรมและการกระทำของตัวเราเองนะคะ เก้าดาบ Judgment ใครที่ไปบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ สิบถ้วยนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะคะ จากเพื่อนร่วมงานจากคนในครอบครัวนะคะ เรียกว่าปัญหาทุกๆอย่างมันมีทางออกนะคะ เพียงแต่ว่าตัวเราก็ต้องมองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยคนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่เรามีปัญหาในสิ่งที่เราเครียดหรือว่ามีความทุกข์อยู่นั่นเองนะคะ หรือถ้าการงานถ้ามีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็เรียกว่าอย่าเพิ่งกังวลไปก่อนนะคะ เรียกว่ายอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะนะ เรียกว่าให้เข้ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนั้นจะดีกว่านะคะ ยิ่งทุกข์ยิ่งเครียดนะคะนะ เรียกว่าคิดวกไปวนมาถ้าเราคิดแล้วไม่รู้จักที่จะปล่อยวางนะคะนะ มันก็จะทำให้สภาวะจิตตกด้วยนะ แล้วมันจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ การงานเนี่ยนะคะ หมอฟ้ามองว่ามันมีช่องทางมีทางออกที่ดีเข้ามานะคะ ใครที่กำลังวิตกกังวลอยู่ หรือใครตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ แต่ว่าการงานเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของคำว่างานเก่าๆที่ต้องเคลียร์ที่ต้องจัดการที่ต้องสะสาง หรือว่างานเก่าๆที่เราอาจจะเคยทำแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดแล้วเรายังไม่ได้กลับไปแก้ไขนะคะ อาจจะด้วยความปล่อยปละละเลยของเรานะคะ วันนี้อาจจะต้องนำขึ้นมาเคลียร์ใหม่สะสางใหม่จัดการใหม่ทำให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ บางคนมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนเดินทางไปติดต่องานนะคะ เดินทางไปพบปะกับลูกค้านะคะ หรือถ้ามีในเรื่องของการเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆ ก็เรียกว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ตัวเราต้องรู้จักที่จะหลบต้องรู้จักที่จะหลีกต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ การค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่าจะมีออเดอร์ฟุกๆนะคะ มีลูกค้าฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะ หรือในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่ามีโชคลาภมีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามานะคะ แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ ตัวเลขจากคนรักจากคนในครอบครัว หรือถ้าการเงินตึงๆมืออยู่ตึงๆมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากกัลยาณมิตรที่ดีจากคนรักจากคุณพ่อจากคุณแม่นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันรักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะ เรียกว่า judgment เนี่ยเขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมนะคะ คู่ที่ติดตามกันมาทุกภพทุกชาตินั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะได้รับข่าวข่าวแฟนเก่านะคะนะคนรักเก่านะคะอาจจะทำให้ใจใจเต้นผิดจังหวะนะคะนะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือมีดวงของการได้พบรักนะคะ เรียกว่าเดินทางไปทำบุญแล้วจะได้พบรักนะคะ หรือเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ตัวคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของความดันไมเกรนนะคะ เกิดจากความเครียดการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขศูนย์และเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ชาววันอาทิตย์นะคะ อย่างน้อยๆวันนี้เช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สัมมาอาชีพทั้งหลายด้วยค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์สองถ้วยไพ่ถ้วยนะคะ หมายถึงความรักนะคะนะ ความอบอุ่นการดูแล take care ซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่ถ้วยนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้หยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้หรือจะมีช่องทางลู่ทางที่ดีเข้ามานั่นเองนะคะ อัศวินเหรียญหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคะ อัศวินเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่านักลงทุนนักเสี่ยงโชคกล้าได้กล้าเสียบางคนมีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ หรือใครที่คิดที่จะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไร อันนี้ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะนะเรียกว่าใจจดใจจ่อรอคอยบางสิ่งบางอย่างรอลุ้นกับอะไรบางอย่างอยู่ณช่วงนี้นะคะ หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะ เกี่ยวข้องกับการเช่าการบูชาวัตถุมงคลได้นะ เด็กถือถ้วยเนี่ยนะคะ เรียกว่าถ้าการเงินที่ตึงๆอยู่เนาะเรียกว่าจะรอดแบบมีปาฏิหาริย์นะคะ รอดแบบมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากกัลยาณมิตรจาก คนรักนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการเงินมีโชคจากเด็กจากกุมารด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างจะราบรื่นนะคะ ในวันนี้นะเรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ แต่ตัวเราวันนี้ทำงานด้วยความรอบคอบนิดนึงนะคะ เรียกว่าจะทำอะไรให้ให้มีความระมัดระวังอย่าพลั้งอย่าเผลออย่าเผลอเรอก็แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการค้าขายนะคะ ก็เรียกว่าไม่ถึงกับนิ่งไม่ถึงกับเงียบเลยทีเดียวนะ ยังมีลูกค้าแวะแวะเวียนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักอันนี้เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาคอย support คอยช่วยเหลือกันนะคะ มีคำแนะนำดีๆให้กันนั่นเอง หรือแนะนำว่าให้พาคนรักนะคะ ไปทำบุญร่วมกันอยู่บ่อยๆนะคะ จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักด้วยค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนอุปถัมภ์นะคะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ ชาววันจันทร์ยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานระวังโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิรักษาศีลนะคะ หรือปล่อยปลาหน้าเขียงปล่อยปลาในตลาดสดนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารเก้าถ้วยอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์รายล้อมไปด้วยอาหารของกินนะคะนะเรียกว่าอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวเก้าถ้วยเนี่ยหมายถึงไพ่ของความสุขด้วยนะคะคิงถ้วยนะคะเรียกว่ามักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบรอบข้างนะคะอาจจะมีคำแนะนำที่ดีนะคะให้กับบุคคลอื่นการงานมีความมั่นคงนะคะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามานะคะหกเหรียญนะคะจะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานนะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับงานบุญการทำบุญนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันอาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้นะคะหรือให้คำแนะนำคำปรึกษาที่ดีกับบุคคลอื่นนะคะการงานมั่นคงดีนะคะค่อนข้างจะมีความราบรื่นในวันนี้นะคะหรือใครที่รองานอยู่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะหรือบางคนอาจจะได้รับเรียกว่าได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบนะคะเรียกว่าบางคนทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ ในเรื่องของการค้าขายนะคะก็เรียกว่าการค้าการขายนี่ยังมีลูกค้านะคะนะมียอดออเดอร์ที่ดีสั่งเข้ามาอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่หกเหรียญเนี่ยการเงินค่อนข้างจะหมุนเวียนนะเรียกว่าได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะการเงินจะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยครอบครัวนั่นเองนะคะก็เรียกว่าใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะหรือวันนี้นะคะการเงินอาจจะหมดไปกับการทำบุญก็ได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าเป็นไพ่ของความรักที่ดีนะคะได้คู่ครองคนรักที่ดีได้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะถึงแม้ว่าวันนี้บางครั้งความรักมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะสุขภาพนะคะช่วงนี้ระวังโรคอ้วนนะคะนะน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะเรียกว่าดูแลในเรื่องของอาหารการกินกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขห้าและเลขหกนะคะหรือแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะทำบุญโดยการให้ทานก็ได้นะคะการให้ทานไม่จำเป็นต้องเอ่อใช้เงินนะคะการที่เราให้คำแนะนำคำปรึกษาที่ดีกับคนรอบข้างอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการให้ทานเหมือนกันนะคะซื้อลอตเตอรี่กับผู้ชายนะคะผิวขาวอวบนะคะนะลักษณะท้วมๆนะคะจะมีโชคค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธไพ่ Strength นะคะ Strength เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าเหนื่อยนะคะนะเรียกว่าต้องควบคุมต้องจัดการต้องดูแลสิ่งต่างๆนะคะ รวมถึงนะคะไพ่ Strength ต้องรู้จักที่จะใช้ในเรื่องของคำว่าสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้จะทำอะไรต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าผลีผลามอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ ไม่ได้ส่งผลดีให้กับชาววันพุธนะคะไพ่ The Fool นะคะนะก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะคะ มักจะสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้ว The Fool เนี่ยบางคนนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานฟรีแลนซ์นะคะ งานไกด์งานเดินทางงานภาษานะคะ ค้าขายได้นะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นผู้นำความทันสมัยได้นะคะ ก็เรียกว่าไพ่ The Fool แต่ถ้าใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนี่ระวังนิดนึงเนาะ The Fool เนี่ยมันมีดวงของการตกงานว่างงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองรักก็ได้ด้วยนะคะแปดถ้วยเดินทางช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆนะคะ บางคนเดินทางออกต่างจังหวัดเดินทางลงพื้นที่เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะ หรือบางคนแปดถ้วยเนี่ยค้าขายช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆได้นะคะ ค้าขายอาหารโต้รุ่งก็ได้ด้วยนะคะแปดถ้วยนี้บางคนทำงานหามรุ่งหามค่ำกันเลยนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าอาจจะนอนดึกนอนดื่นนะคะนะรวมถึงบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าไอเดียใหม่ๆเข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะนะเรียกว่ามีเข้ามาด้วยนะคะ การงานก็เรียกว่าเหนื่อยนะคะ ในวันนี้แต่ก็ไม่เกินความสามารถของชาววันพุธนะคะ คุณสามารถที่จะควบคุมจัดการได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของ การเงินนะคะ ก็เรียกว่าหาเก่งนะ The Fool เนี่ยหมดหมดหาได้นะคะ ชาววันพุธคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่งนะคะ ต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยนะ ไม่อย่างนั้นการเงินอาจจะตึงมือได้นะคะ ในวันข้างหน้านะ เรียกว่าวันนี้ยังจัดการได้ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะแย่นะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะ ตัวเลขจากความฝันตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆหรือเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะ จะมีโชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนี่ The Fool นี่เรียกว่าโสดสนิทนะคะนะ รักสนุกไม่ผูกพันนะคะ ชอบเช็คเรตติ้งชอบหว่านเสน่ห์แต่ก็ยังไม่ได้จริงไม่ได้จังกับใครนะคะ และไพ่ Strength เนี่ยโสดนานแต่งงานช้านะเรียกว่าเป็นพ่อม่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะนะ single mom นะคะ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้ความรักมันดูเงียบๆเหงาๆเนาะบางครั้งอาจจะคิดว่าเอ๊ะรักเราไม่เท่าเดิมรักเราเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะเอ่อก็อาจจะมีงอนกันบ้างนอยกันบ้างนะคะ โดยภาพรวม ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันพุธนะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ ช่วงเอวช่วงสะโพกนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุลื่นหกล้มด้วยนะ ใครที่นอนดึกนอนดื่นนะคะ ระวังความดันไมเกรนจะถามหาด้วยนะคะ ชาววันพุธนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญเนาะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะคะนะให้อาหารสัตว์นะคะ หรือว่าทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหมาแมวสุนัขจรจัดก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขศูนย์และเลขแปดนะคะสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัสนะคะสิบไม้เท้านะสิบไม้เท้านี่เรียกว่าเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะทำงานมากกว่าค่าแรงนะคะนะทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียว บางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานมาทำที่บ้านนะคะสิบไม้เท้าหมายถึงการรวบรวมงานนะคะ แต่บางครั้งงานที่เราทำอยู่เนี่ยมันอาจจะเกินกำลังเกินความสามารถของตัวเรานะคะแปดดาบนะคะ ปฏิเสธใครไม่ค่อยจะเป็นนะคะ เรียกว่าไม่ใช่แค่งานของตัวเอง อาจจะเป็นงานของเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ที่เราอาจจะต้องเข้าไปรับผิดชอบหรือเข้าไปดูแลนั่นเองนะคะ และไพ่แปดดาบนี่บางครั้งนะคะทำดีแต่ไม่มีใครเห็นนะคะ เขาเรียกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะ บางสิ่งบางอย่างปิดหูปิดตาบ้างนะคะ ไม่ต้องไปรับรู้รับฟังเรื่องราวปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะ เอาแค่ความรับผิดชอบของตัวเองก็พอนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องหัดปฏิเสธคนให้เป็นด้วยนะคะ ชาววันพฤหัสห้าดาบนะคะ ระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันการมีปัญหากับหัวหน้างานกับผู้บังคับบัญชานะคะ หรือกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ เพราะไพ่ห้าดาบเนี่ยนะคะ ถ้ามีในเรื่องของงานหัวงานประมูลงานแข่งขันเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะคะ เพราะอาจจะขาดในเรื่องของทีมงานที่ดีคนคอยผลักดันคนคอยสนับสนุนด้วยนะคะ รวมถึงนะคะห้าดาบแปดดาบนะคะ เรียกว่าใครที่ไปเซ็นสัญญาเซ็นค้ำประกันอะไรให้กับใครเอาไว้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีในเรื่องของคำว่าคดีความนะคะนะสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยค่ะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้ค่อนข้างจะเครียดเครียดค่อนข้างจะเหนื่อยๆนะคะนะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าหายใจลึกๆก่อนออกจากบ้านนะคะ สร้างพลังบวกให้กับตัวเองก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าหนี้สินรุมเร้าเลยทีเดียววันนี้การเงินค่อนข้างจะตึงนะคะ บางคนชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ จับแพะชนแกะอีลุงตุงนางอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยหาเก่งก็จริงเนาะแต่บางครั้งไม่ค่อยพอกับรายจ่ายที่มันจ่ายออกไปนะคะ ยังไงก็ต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วย บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ พูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูขัดแย้งขัดใจกันอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ารักๆเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดใครที่โกรธกันทะเลาะกันนะคะ ยังไม่มีดวงของการเลิกรากันนะคะ แต่เรียกว่าให้หลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันจะดีกว่านะคะ ไม่อย่างนั้นปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆสิ่งต่างๆ ก็อาจจะถูกขุดคุยขึ้นมานะคะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้ดูเหมือนคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานอนาคตนะคะ มากกว่าในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ เรียกว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร หรืออาจจะยังไม่ได้สนใจใครนะคะ สุขภาพวันนี้ชาววันพฤหัสนะคะ ก็เรียกว่าใครที่แบกยกหามของหนัก อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่ตึงๆช่วงต้นคอนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบนะคะนะ บางคนนี่ร้าวไปถึงช่วงเอวช่วงสะโพกเจ็บตามเนื้อตามตัวไปหมดเลยทีเดียวนะคะ บางคนก็มีอาการเหมือนจะไม่สบายเหมือนจะเป็นไข้ด้วยนะคะนะ เรียกว่าบางคนเกี่ยวข้องกับเส้นเนาะ เส้นยอกนะคะนะ อะไรพวกนี้นะคะ คุณผู้หญิงนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกด้วยนะคะ ปวดท้องปวดประจำเดือนค่ะ ตัวเลขใครที่ชอบเสี่ยงโชคอยากจะบอกว่าไพ่ดาบไพ่ไม้เท้าทั้งหมดเนี่ยไม่ค่อยมีโชคนะ แต่ถ้าชอบจริงๆนะคะ มาดูว่าตัวเลขอะไรที่ไพ่ให้ มีเลขศูนย์ มีเลขแปด และเลขห้านะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็สัมมาอาชีพทั้งหลายก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์เด็กถือเหรียญนะคะ สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หรือเด็กถือเหรียญนะคะ บริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้จะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะ จากคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ วันนี้จะออกไปไหนแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะ จะเป็นการเสริมโหงวเฮ้งให้กับตัวเอง แล้วราชินีพระจันทร์เนี่ยดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่วันนี้การเงินของคุณอาจจะหมดไปกับหญิงสาวสาวสวยได้นะคะ หรือถ้าเป็นคุณผู้หญิงการเงินอาจจะหมดไปกับการทำศัลยกรรมเสริมความงามเสื้อผ้าสิ่งต่างๆ ครีมเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ การเงินก็ต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมนิดนึงนะคะ ระมัดระวังนิดนึงไม่อย่างนั้นการเงินอาจจะตึงมือได้นะคะ การงานในวันนี้นะคะ บางคนอาจจะกำลังรอในเรื่องของคำว่าการอนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ สถานการณ์วันนี้มันอาจจะดูนิ่งๆดูเงียบๆนะคะ ในเรื่องของงานบางคนนี่เหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆไม่ค่อยมีสภาวะอารมณ์ในการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ อยากหยุดอยากพักผ่อนอยากอยู่กับบ้านมากกว่านะคะ เรียกว่าวันนี้ทำงานตามสภาวะอารมณ์นะคะนะ การงานนะคะ อย่าพังอย่าเผลออย่าเผลอเรอก็แล้วกันนะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ หรือใครที่นัดกับลูกค้าเอาไว้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการยกเลิกการแคนเซิลเลื่อนนัดเลื่อนเลทออกไปนั่นเองนะคะ ส่วนการค้าการขายวันนี้อาจจะดูเงียบๆนิดนึงนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินเราบอกไปแล้วเราไม่พูดซ้ำนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักระมัดระวังในเรื่องของคำว่าปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ หรือนะคะบางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักทำให้ช่วงนี้อาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ใครที่งอนกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันง้อกันบ้างนะคะ เขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะ แล้วก็ยังงอนนานด้วยนะคะ วันนี้ดูเหมือนชาววันศุกร์นะคะ อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบาย หรืออาจจะเป็นตัวเราเองนะคะ ที่มีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนอนพักหยุดพักรักษาตัวนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณโสดไม่ค่อยสนิทนะ โสดแบบมีคุณคุโสดแบบมีคนคุย โสดแบบมีคนคบ โสดแบบมีคนอุปถัมภ์ด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะนะดูแลในเรื่องของน้ำนะคะนะเรียกว่าดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำที่สะอาดนะคะ แล้วก็อย่าอั้นฉี่ด้วยนะ บางคนติดเกมติดนู่นนี่นั่นนะคะนะอั้นฉี่นะคะ จะทำให้เกิดการกระเพาะปัสสาวะอักเสบเกิดขึ้นได้นะคะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกรวยไตอักเสบนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันนะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์นะคะนะมีความฝันที่แม่นยำนะคะ หรือตัวเลขจากคนตายค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสองและเลขสี่ค่ะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์ไพ่สี่เหรียญนะคะ ช่วงนี้ไพ่บอกว่ารู้จักเก็บประหยัดอดออมด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ สี่เหรียญนะคะนะไม่ว่าจะทำอะไรจัดการวางแผนให้ดีนะคะ รอบคอบระมัดระวังนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนไพ่ไม่แนะนำในเรื่องของการลงทุนนะคะ การลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคระวังมันจะเฉียดไปเฉียดมานะคะ เดี๋ยวมันจะเจ็บปวดใจได้นะ อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วไพ่สามดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าเหมือนหอกข้างแคนะคะ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับคอยทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจอยู่ตลอดเวลานะคะสามดาบอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์นะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของคำพูดที่ทำให้รู้สึกว่าเจ็บปวดใจนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าบางคนจมปักอยู่กับอดีตเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆคำพูดเก่าๆนะคะ สิบเหรียญนะคะ มองไปถึงอนาคตดีกว่าเนาะสิบเหรียญเนี่ยนะคะ เรียกว่าการงานนะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ ดวงของชาววันเสาร์ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นในวันนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบ้างนะคะ ในเรื่องของการถูกนินทาให้ร้ายใส่ร้ายนะคะนะ เรียกว่าเป็นเรื่องปกติทั่วไปเนาะเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะสิบเหรียญนะคะ บางคนนี้จะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะ การขยับขยายการต่อเติมการซ่อมแซม หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคาร การทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้บ้านนะคะ หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนาะดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ บางครั้งมันอาจจะไม่ผ่าน อาจจะต้องกู้ร่วมซื้อร่วมมีคนค้ำประกัน หรืออาจจะต้องเพิ่มเงินดาวน์นั่นเองนะคะ การงานอาจจะมีบ้างความเหนื่อยความเครียดความเบื่อความเซ็งนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะคะ อย่าเหวี่ยงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ เรียกว่าไม่ได้ส่งผลดีให้กับชาววันเสาร์ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันนะคะ ปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆนะคะ อาจจะถูกขุดคุยขึ้นมาได้นะคะ หรือนะคะมันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าความระแวงระวังความไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะไปแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ระวังจะอกหักได้นะคะ หรือตัวคุณอาจจะเข้าไปเป็นบุคคลที่สามมือที่สามของคนอื่นนะคะ เรียกว่ามักจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวพันนั่นเองนะคะ สุขภาพช่วงนี้ชาววันเสาร์นะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บคอนะคะ เจ็บคอไอมีเสมหะนะคะนะ หรือว่าบางคนนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบปอดระบบทางเดินหายใจ หายใจไม่สะดวกหายใจเหนื่อยง่ายนะคะ หอบง่ายนะคะ ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพนิดนึงนะ บางคนนี่จุกเสียดแน่นนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าลมในท้องเยอะนะคะนะ แล้วก็ระวังในเรื่องของภูมิแพ้ด้วยนะคะค่ะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าภูมิแพ้เนาะ เจอฝนเจออากาศเปลี่ยนแปลงหน่อยอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะ วันนี้ชาววันเสาร์ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีนะคะ หรือว่าหน้ากิจการร้านค้าบนโต๊ะทำงานก็ต้องจัดให้ดีนะคะ จะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคด้วยนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสี่ มีเลขสาม และเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ